เม็ดข้าวร่วงในนาหลังเกี่ยว ใช้กิ่งทองใบหยก ได้เงินคืนสี่หมื่นเก้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ เท่าไหร่นะ ยี่สิบเก้าไหม
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด
อ่าวันนี้ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้ อยู่ที่นา พี่มนตรี ยี่สิบสี่ไร่เป็นข้าวร่วงๆนะทุกคนนะ
ข้าวรวงข้าวรวง
อ่าได้กี่เกียนนะยี่สิบสี่ไร่เนี่ยข้าวร่วงๆเนี่ย
หกเกียนเจ็ดสิบถัง
เกียนละเท่าไหร่ครับ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันขาดทุนไหม
กำไร
กำไรล้วนๆเลย
ดีดีกว่าทิ้ง ไว้เปล่าๆนั่นนี่จะทำรอบสองอีกแล้ว
อ่า นาน
ข้าวปลูกมาคอยแล้ว
นาน สั่งใบหยกมาลองสิบกระสอบ กิ่งทองขวดเดียวแล้วก็ใช้มันแค่นั้นน่ะ ปาด นี่ครับพี่น้องครับเนี่ยพื้นที่แค่นี้เอง
ขนาดมีมีต้นกกขึ้นแซมนะโอ้โห
ยังได้ยังได้หกกว่านะเกือบเจ็ดเลยนะ
ได้หกกว่า อ่า
อืมเขา ความชื้นเท่าไหร่ไม่ถึงยี่สิบ
ไม่ถึงยี่สิบ
รถเกี่ยวไปทำอย่างน้อตอนนั้นนั่น
โอ้คอยเป็นอาทิตย์
คอยเป็นอาทิตย์เลยเนาะ
ห้าวันนะ เลยกำหนดเกี่ยวอ่ะ
อ๋อเลยกำหนดเกี่ยวหลายวันเลย
ก็มาเกี่ยวกำหนดเกี่ยวที่ยี่สิบสอง มาเกี่ยววันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด
อืม นี่อันนั้นเขียวสุดลูกหูลูกตาเลยนี่เริ่มทำแล้ว นี่วันนี้พาทีมงานมาพี่ก๊อฟ แล้วก็พี่บอย นี่นี่นี่วันนี้พาทีมงานมา โอ้แต่นี่เขียวสวยนะ
จะลองใส่
จะหว่านประโยควันนี้แหละ
จะลองใส่ใบหยก
นาน
เมื่อคนหวานจะมากี่โมงไม่รู้
อืม แต่อันเนี้ยไอ้ลูกข้าวเนี่ยมันโดนไปสิบสอบแล้วใช่ไหม <laughs> อืม